รีวิวจอ Android กับร้านเอกลักษณ์ตลาดพูนทรัพย์ จอ Android ของเราสามารถติดได้กับรถหลากหลายรุ่น มาพร้อมกับหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อสาย รองรับฟังก์ชันเดิมที่มาจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นกล้องถอย หรือ control พวงมาลัย จอ Android ของร้านเราแบ่งเป็นหมวดสเปคใหญ่ๆ 2 หมวดก็คือ หมวดสเปค CPU 4 core และหมวดสเปค CPU 8 core ค่ะ โดย 4 core จะเน้นดูหนังฟังเพลง Netflix ไม่เน้นดู GPS นำทางค่ะ ส่วนทาง CPU 8 core จะเน้นใช้งานเต็มประสิทธิภาพ แบ่ง 2 จอดูหนัง พร้อม GPS แบบลื่นๆเลยค่ะ ความเร็วลื่นไหลสามารถดูคลิปเปรียบเทียบระหว่าง 4 core กับ 8 core ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูรีวิวสเปค Ram 4 64 CPU 8 core ซิมกันดีกว่า รุ่นนี้นะคะจะรองรับทั้งหมด 3 ระบบเลย ก็คือเราสามารถใส่ซิมได้แชร์ Hotspot แล้วก็ Bluetooth CarPlay ค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย ตัวแอปพลิเคชันถ้าลูกค้าต้องการใช้บ่อยสามารถกดปรับแต่งตรงนี้ได้เลยค่ะ เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาตรงข้างล่างแถบนี้เลย จอจะเป็นคุณภาพความคมชัด QLED นะคะ แอปพลิเคชันตั้งต้นที่เครื่องดาวน์โหลดมาให้จะมีประมาณนี้เลยค่ะ การใช้งาน YouTube สามารถตอบสนองได้รวดเร็วค่ะ ซึ่งแตกต่างกับ CPU 4 core เลย การตอบสนองลื่นไหลแทบจะกดแล้วติดทันทีเลย มีระยะดาวน์โหลดประมาณ 1 วินาทีเองค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับระบบคำสั่งเสียงนะคะ สามารถกดค้นหาแล้วก็ใช้คำสั่งเสียงได้เลยค่ะ เรามาดูแอปพลิเคชันตัวอื่นกันดีกว่าค่ะ Netflix นะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เวอร์ชันตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่สามารถใช้งานได้ในจอ Android แล้วนะคะ การตอบสนองนะคะ ลื่นไหลติดมือเลยค่ะ แล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆ หลักๆเลยก็จะมี Play Store ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการแอปพลิเคชันไหนเพิ่มเติม สามารถลงชื่อเข้าใช้แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดที่แอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ ฟังก์ชัน Bluetooth ยังรองรับระบบ CarPlay แบบไร้สายด้วยค่ะ โดยที่สเปคนี้ยังรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ระบบ Android Auto ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay สามารถรองรับการฟังเพลงจากมือถือ หรือไม่ก็ดู GPS นำทางในแอปนี้ได้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนไม่ถนัดใช้ CarPlay นะคะ เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซิมหรือว่าแชร์ Hotspot จากมือถือค่ะ ฟังก์ชันเด่นของพวกสเปค CPU 8 core นะคะ คือการตอบสนอง Google Map ค่ะ ตัวนี้ตอบสนองลื่นไหลเทียบเท่ากับมือถือได้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะ รองรับคำสั่งเสียง
ไปบางแสน
การตอบสนอง GPS นะคะ จะใช้เวลาประมวลผลประมาณนี้เลยค่ะ มันอาจจะดาวน์โหลดนิดนึง แต่ว่ารับรองว่าเสถียรใช้งานจริงได้แน่นอนค่ะ การตอบสนอง GPS พอๆกับมือถือเลยค่ะ ฟังก์ชันที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือระบบเสียง DSP ค่ะ ตัวนี้จะสามารถปรับแต่งเสียงได้ทั้งหมด 30 band ค่ะกำลังขับจะดีกว่าพวก CPU 4 core แล้วก็ Equalizer ธรรมดานะคะ หรือถ้าเราปรับเองไม่เป็นเขามี preset ตั้งค่ามาให้ด้วยค่ะ สามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ หมดเยอะมาก นอกจากนั้นยังไม่หมดนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้อีกเยอะเลยค่ะ ดูข้างล่างได้เลย เสียงรอบทิศทางภูมิภาค เสียงตัวกรองเบสได้ทุกอย่างเลยค่ะ จุดแข็งอย่างหนึ่งของสเปค CPU 8 core ใส่ซิมได้นะคะ สามารถตอบสนอง 2 จอได้แบบลื่นไหลเลยค่ะ โดยการเปิดฟังก์ชันนี้นะคะ ลูกค้ากดเข้าไปที่ YouTube ก่อนค่ะ แล้วกดขีด 3 ขีดข้างบน กดค้างที่ตัว YouTube ลากไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ค่ะ กดแช่แล้วก็ปล่อยค่ะ ตามคลิปได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถเปิดอีกฟังก์ชันหนึ่งได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดเป็น Google Map ค่ะ เพียงเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถดู YouTube กับ GPS พร้อมกันได้แล้วค่ะ ในการประมวลผล 2 จอพร้อมกันนะคะ จะเห็นชัดเลยว่า RAM 4 จะติดช้ากว่า RAM 6 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ รู้สึกว่า RAM 4 64 ช้าไปแนะนำขึ้นใหม่สเปคค่ะ จะเป็น RAM 6 ROM 128 ค่ะ 2 ตัวนี้ใส่ซิมได้ทั้งคู่ค่ะ CPU 8 core เหมือนกัน จะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลากดพร้อมกันอีกตัวหนึ่งจะติดก่อนค่ะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่มีกล้องสามารถเพิ่มได้ค่ะ ทั้งกล้องถอย กล้องบันทึกหลัง กล้องบันทึกหน้าค่ะ สามารถติดเพิ่มได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในการติดตั้งนะคะ สามารถดูเรียลไทม์ได้เลยค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ ใส่เกียร์ถอยหลังโชว์เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจติดจอ Android กับร้านเอกลักษณ์ตลาดพูนทรัพย์ ติดต่อตาม contact นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ